หากใครเห็นคลิปนี้ชีวิตคุณต้องเปลี่ยนค่ะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ ด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน และถ้าหากว่าใครเจอนะชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าณัฏฐ์จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเตรียมความพร้อม และวางกำลังใจในวันนี้อย่างไรให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จด้วย LuxPrajnaTarot วันนี้ชีวิตของทุกคนนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ ไพ่ใบนี้ที่เราได้วันนี้ค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายในหัวใจของเราค่ะ วันนี้เรื่องราวต่างๆที่กระทบกระเทือนเข้ามานั้นเนี่ย เราอาจจะต้องใช้การรับรู้ การรู้จักความรู้สึกของตัวเอง รู้ทันความรู้สึกของตัวเองค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้ความรู้สึกที่เรารู้ตัวตนของตัวเอง รู้จักความคิดของตัวเอง รู้ทันอารมณ์ของตัวเองค่ะ แล้ววันนี้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพื่อนๆเห็นภาพยักษ์ไหมคะ และนี่คือท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ หากใครที่มีความนับถือท่านท้าวเวสสุวรรณแล้ว แล้วก็วันนี้ท่านจะส่งพลังให้กับเพื่อนๆ พลังนั้นเป็นพลังที่จะทำให้ทุกคนฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นไปได้ เพราะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความสำเร็จค่ะ ตัวแทนของการที่บ่งบอกว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจ สิ่งที่ปรารถนานั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ขอเพียงแค่เรามีสัจจะ ขอเพียงแค่เรามีการยับยั้งชั่งใจ รู้อะไรดีก็ทำ อะไรที่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปทำ หากใครที่กำลังพบกับอุปสรรคต่างๆ หากใครที่รู้สึกเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เชื่อเถอะค่ะว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ขอให้คุณมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีพระธรรม มีพระสงฆ์ พรหมเทวดาที่ดูแลรักษาคุณ รวมไปถึงหากใครเคารพบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณแล้ว แล้วก็อย่าลืมขอพรท่านนะคะ เพราะว่ากำลังของท่านจะสามารถช่วยให้เรานั้นผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อีกทางหนึ่งค่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ข้อเตือนอย่างหนึ่งที่ณัฏฐ์อยากจะบอกกับเพื่อนๆก็คือว่าวันนี้อยากให้ทุกคนรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองค่ะ ความโกรธ ความไม่พอใจ ความไม่ถูกใจ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์แปรปรวน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังนะคะ เพราะเนื่องจากว่าการที่เราถูกใจไม่ถูกใจ พอใจไม่พอใจ แล้วเราไม่รู้สภาวะอารมณ์ของตัวเอง เรารู้ไม่ทันอารมณ์ของตัวเอง ความโกรธจะทำให้คุณนั้นพบกับเรื่องที่น่าปวดหัวมากขึ้น ฉะนั้นขอให้ทุกคนควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี แค่เพียงเรารู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร เรื่องราวต่างๆทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าหากว่าคุณรู้ตัวว่าคุณรู้สึกอย่างไรแล้ว แล้วก็อารมณ์เหล่านั้น มันจะค่อยๆหายไป ขอเพียงแค่อย่าให้มันไหลออกมาถึงปากของเรา เพื่อนๆทำได้ไหมคะ ถ้าหากว่าคุณทำได้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ กำลังใจดีๆแบบนี้จะส่งถึงทุกคนในทุกๆวัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ชีวิตให้มีความสุขและประสบความสำเร็จค่ะ ด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ที่เราจะไปพัฒนาศักยภาพตัวเรา เปลี่ยนตั้งแต่ mindset ของเราเพื่อความสุขอย่างยั่งยืน หากเราเข้าใจตัวเราอย่างแท้จริง และเราพัฒนาจากหัวใจ สิ่งนั้นจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต และคุณจะสามารถเลือกสร้างชีวิตได้ด้วยตัวของคุณเอง และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนค่ะ